วันนี้บรรยากาศดีดีหลวงปู่มานั่ง นั่งเล่นกับน้องเหมียวบนบ้านน้อย บ้านน้อยหลังนี้ มีน้องเหมียวมานั่งให้กำลังใจนั่งเร็วนั่งสนทนากันหน่อย นั่งสนทนากันหน่อย เหมียวเหมียวมาแล้ว โอ้ย เหมียวมากันแล้ว เออ อ่านั่งสนทนากันหน่อยลูก สนทนากันหน่อย มีใครบ้างมีใครรายงานตัวหน่อยเด้อ รายงานตัวหน่อยเด้อ มีใครอุ้ย มีใครส้มทองส้มทองนี่ส้มทอง เอาเนี่ยเอาเนี่ยส้มทองส้มทองส้มทอง ส้มทองไปไหน ส้มทองก็ตื่นเต้นบ้านหน่อย ตื่นเต้นบ้านใหม่กันนะ เออตื่นเต้นบ้านใหม่กันบุญชอบขึ้นมาเร็วมาขึ้นมา เร็ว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  มาละมาละมากันเยอะละมากันเยอะละ มาขึ้นมาเลยเด็กๆทั้งหลายเด็กวัด ขึ้นมานั่งสมาธิกัน นั่งสมาธิขึ้นมาโดดตุ๊บโดดตุ๊บเลย โดดขึ้นมาเลยครับขึ้นมาเลย อ่าเงี้ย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  ทองอ่อนมาเลยทองอ่อนมาเลย มาเลยมาเลยมาเลย อยู่ข้างนอกก็เยอะๆมานี่มา ดำขาวเล็กดำขาวใหญ่ โอ้นั่งวันนี้อบอุ่นดีเลยเนาะ อากาศเย็นสบายแต่น้องเหมียวมานั่งด้วยอบอุ่นมาแล้ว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  เร็ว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 ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา สีสี สีสีหางกวัก สีสีหางกวัก ที่อ้อนอ้อนหลวงปู่โดดขึ้นมาเลยโดดตุ๊บ โดดขึ้นมาขึ้นมานะ เพื่อนกวนอ้าเพื่อน ขึ้นมาเนี่ยมา มาเนี่ยมาเนี่ยเร็วเร็วเร็วมามามา กอดฟัดรัดกอดรัดฟัดเบี่ยงข้างล่างไหมขึ้นมาเร็วเอาเอาเอา มาบนนี้บนนี้บนนี้เร็วมา เอาโดดขึ้นมาโดดขึ้นมาโดดขึ้นมา ตึ๊บตึ๊บตึ๊บขึ้นมาเลยขึ้นมาเลยเร็วเร็วเร็วตึม ขึ้นมากันแล้ว ขึ้นมากันแล้วใครอ้อนหลวงปู่คนนี้ ใครนี่ เพชรดำน้อยเพชรดำน้อยอ้อนหลวงปู่จังเลย หลวงปู่จังเลยมีใครมาอีก มีใครมาอีกมาเลยเลย ส้มขาวเอาส้มขาว เท้าใหญ่ เท้าใหญ่ก็อ้อนนะเท้าใหญ่ เท้าใหญ่ก็อ้อนอบอุ่นดีไหมอุ่นดีไหม อุ่นดีจังเอออุ่นดีจังอุ่นดีจัง อุ่นดีจังอุ่นดีจัง อุ่นดีจังอุ่นดีจัง ส้มทอง อืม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  เนี่ย น้องเหมียวเล่นบนบ้านเล่นอยู่นี่เด้อลูกเด้อกูเตรียมงานแล้วเดี๋ยวจะทำงานต่อแล้วลูก เตรียมงานแล้วเออ แต่หมอกยังลงอยู่เลย หมอกยังลงชุ่มชื้นชุ่มฉ่ำ <laughs> เด็กน้อยไม่ขึ้นมาเหรอ ขึ้นมาเนี่ย อืม หนาวเย็นหนาวเย็น ห่มผ้าไว้ห่มผ้าไว้ <laughs> ห่มผ้าไว้หนาวเย็น แมวเหมียวมานั่งเล่นตรงนี้กัน <laughs> หนาวเย็นแมวเหมียวมานั่งเล่นตรงนี้กันสุขสันต์สบายใจอยู่บนบ้านหลังใหม่ กระท่อมน้อยปลายนา กระท่อมน้อยปลายนาหลังคามุงจาก ปูด้วยฟากไม้ไผ่ ปูด้วยฟากไม้ไผ่ <laughs> เย็นสบายดีเนาะ ครับก็เป็นความสุขของน้องๆเหมียว อยู่กับหลวงปู่อยู่กับธรรมชาติที่วัดปงชัย หลวงปู่จะทำไว้ให้ เพื่อความสุขของทุกๆชีวิตนะ อยู่ตรงนี้ถ้าสะอาดดี ทุกชีวิตก็ปลอดภัยครับ ปลอดภัยไร้โรคาเล่นกันสุขสันต์หรรษาสบายใจ ขอนำภาพความสุขนี้ให้กับทุกคนทุกท่านได้ดูได้ชมกันขออนุโมทนากับศรัทธาสาธุชนทุกคนทุกท่านที่ มีความรักความเมตตาต่อน้องน้องเหมียวต่อสรรพสัตว์ทั้งหลาย ดูแลร่วมอนุรักษ์พุทธสถานวัดปงชัย พร้อมกับหลวงปู่ ช่วยกันดูแล ศาสนสถานเสนาสนะวัดวาราม ถึงแม้ว่าวัดเราไม่มี อาคาร มาตรฐานใหญ่โตเหมือนกับวัดอื่นๆแต่เราอยู่กับธรรมชาติ เช่นนี้ก็สุขใจดีแล้วเนาะขอขออนุโมทนากับทุกท่านที่ ร่วมอนุรักษ์ พุทธสถานโบราณเก่าแก่นี้ไว้ ให้มีอายุ ยั่งยืนสืบไปให้สาธุชน ให้สาธุชนคนรุ่นหลังได้เข้ามากราบสักการะในโอกาสต่อไปการ ทำนุบำรุงพุทธศาสนานั้นก็ทรงให้เรามีความสุข สุขกายสุขใจ ดังพุทธภาษิตตรัสไว้ว่าสุขโขปุญญสะอุจโยการสั่งสมบุญย่อมนำสุขมาให้ดังนั้นสาธุชนทุกคนทุกท่านที่ได้รับชมคลิปหลวงปู่จะร่วมบุญร่วมสมทบปัจจัย ดูแลเสนาสนะ วัดวารามพุทธสถานวัดปงชัยนี้ก็ขอเชิญได้ตามกำลังศรัทธาเนาะ ขอตามกำลังศรัทธาให้ทุกคนทุกท่านได้ร่วมบุญด้วยกัน ในตอนที่เรายังมีลมหายใจมีชีวิตอยู่นี้ ได้สืบทอดสืบสาน อนุรักษ์พุทธสถานไว้แห่งนี้ไว้ให้ คนรุ่นหลังได้สืบสืบทอดต่อต่อไปขออนุโมทนาสาธุขอบุญกุศลทั้งหลาย จงเป็นพระปัจจัยหนุนนำความช่วยให้ทุกคนทุกท่านพบความสุขความเจริญมีความสุขกายสุขใจ ปรารถนาสิ่งใดขอได้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทั่วกันทุกคนทุกท่านเทอญ